สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับกริดในช่วง Hot Release ช่วงนี้นะครับและช่วงนี้ของเรานะครับถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงเลยครับจะมีโอกาสมาพูดคุยนะครับกับอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญ ผู้อยู่เบื้องหลังการรังสรรค์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย จากภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์ ฟอร์มยักษ์ของ True for You นะครับศรีอโยธยานั่นเอง ซึ่งเราได้รับเกียรตินะครับจาก 3 ท่านนะครับท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตติกรนพอุดมพันธ์หรือครูตุ้ยนะครับท่านที่2ครับคุณปรางเพชรตระกูลเผด็จไกรหรือคุณเหวาและ ท่านที่3นะครับดรสุรัตน์จงดาหรือครูไก่สวัสดีทั้ง3ท่านนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงความวิจิตรงดงามอย่างที่เราได้เห็นด้านหลังนี้สำหรับในส่วนของเครื่องแต่งกายในเรื่องนี้นะครับอยากจะทราบถึงผลงานสำคัญสำคัญของแต่ละท่านช่วยเล่าให้เราฟังสั้นๆได้ไหมครับครูตุ้ยก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับ ครับก็ปกติก็คือสอนหนังสือครับทางด้าน
ครับ
theater design นะครับก็คือการออกแบบเครื่องแต่งกาย
ครับ
ละครเวทีใช่ครับ
ละครเวทีครับ นี่
ก็จะเป็นแนวนั้นครับครับ
แนวนั้นใช่ไหมครับแล้วคุณบ่าวล่ะครับ
ของเรานี่ ออกแบบเสื้อผ้าให้กับละครช่องสามค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้ว
ค่ะ
ทางครูไก่ล่ะครับ
ก็ปกติก็เป็นอาจารย์สอนเหมือนกันนะฮะในเรื่องของเสื้อผ้าไทยนะฮะแต่ว่า
ครับ อ๋อก็จะ
ก็ทำละครด้วยหลายเรื่องฮะอย่างพิศวาสที่ผ่านไปก็
อ๋อที่ผ่านมา
ที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ทำโขนพระราชทานมูลที่ส่งเสริมศิลปาชีพด้วยครับ
อ๋อครับ ครับผมแล้วแต่ละท่านนี้มีโอกาสได้ร่วมงานกับโปรเจกต์นี้ได้อย่างไรครับ
ครับ
ต้อง
ครูเคยทำงานกับหม่อมน้อยอยู่แล้ว
บอกเลยครับ
อ๋อครับผม
ค่ะตั้งนานแล้วตั้งแต่มหัศจรรย์แห่งรักอันดาฟ้าใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็พอดีห่างหายจากพี่น้อยไปนาน
ครับผม
10 กว่าปีอะค่ะ
ครับ
แล้วก็พี่น้อยก็โทรมาให้มาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอีกสองท่านเนี่ยมีการชักชวนกันได้อย่างไรเข้ามาทำได้อย่างไรครับ
ก็ ของครูไก่นี่พี่น้อยติดต่อตอนแรกเป็นที่ปรึกษาก่อน
ใช่ที่
ครับผม
ค่ะ
ปรึกษากับ ทีแรกหม่อมน้อยติดต่อที่ปรึกษากับเรื่องของการที่จะแสดงโขนในละครเรื่องนี้ด้วยนะฮะอยากเป็นโขนอยุธยาเป็นละครอยุธยาอย่างเงี้ยพอคุยไปคุยมาเราบอกว่าแหม
อ๋อครับ ครับผม
costume เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อยากจะทำด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะก็ได้พี่เหวาเนี่ยเคยทำกับพี่เหวาด้วยตั้งแต่เรื่องทวิภพแต่ตอนนั้นผมทำ
ครับผม
prop
ครับผม
<laughs> ครับ
ครับแล้วทางครูตุ้ยล่ะครับ
ค่ะ ครูตุ้ยนี่หัวติดต่อมา
ครับผม
<clears throat> เพราะว่าคือมันเสื้อผ้ามันค่อนข้างที่ จะแบบใหญ่อะค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีแบบหลายแบบเหมือนกับว่ามันมีหลายแผนกอะค่ะ
อ๋อแสดงว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่ในการดูแลแต่ละแผนกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ใช่
อย่างครูตุ้ยนี้ดูแลฝ่ายไหนครับ
ก็จะเป็นชุดเอ็กซ์ตร้าทั้งหมดนะครับก็คือจะเป็นทางทัพพม่า
ครับผม ครับ
แล้วก็จะเป็นชาวบ้านแล้วก็ ชาวต่างชาติ นะครับเพราะว่าในเรื่องก็จะมีแบบทั้งคนจีนคนฝรั่งแล้วก็มีแขกมีเปอร์เซียอย่างเงี้ยครับ
คือ ครับ อ๋อดูแลในส่วนของบอกนอกพระราชวัง
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วทาง คุณเหวาล่ะครับ
ของว่าวนี่ดูแลทั้งหมดของเสื้อผ้าแล้วก็
เป็นดูธีมคุมธีมคนเป็นคนคุมธีมอย่างนี้นะครับแล้วทางครูไก่ล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
ของผมจะดูแลเรื่องของเสื้อผ้าฝ่ายไทยโดยเฉพาะในราชสำนักนะฮะ
ครับผม
ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ตั้งแต่พระบรมวงศานุวงศ์ขุนนางข้าราชการต่างๆเนี่ยดูแลหมดเลยฮะที่อยู่ในวังทั้งหมดเนี่ยนะ
นะครับ
อันนี้อยู่ในวัง
อ๋ออยู่ในวัง
<laughs> อยู่ในวังเนี่ย
อันนี้คือนอกวังทั้งหมด
นอกวังอยู่
นอกวัง
จะเป็นของครูตุ้ย
ฝั่งนี้อ๋อมีสองฝั่ง
อัน นี้สมัยใหม่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะก็มีแต่ละคนก็มีหน้าที่ต่างกันไป
ครับผม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้อยากทราบในเรื่องของการที่จะทำ costume ที่แบบยังอยู่ในวัง
ครับ
เราต้องมีการเตรียมตัวต้องมีการ research อะไรหรือเปล่าครับ
ใช่ ใช่ฮะคือต้องเรียนก่อนว่าละครเรื่องศรีอโยธยาเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์นะฮะ
ครับผม
โดยจุดประสงค์ของทรูเนี่ยต้องการที่จะนำละครเรื่องนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะฮะ
ครับผม
แล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องของราชสำนักอยุธยาตอนปลาย
ครับ
ในเฉพาะราชวงศ์บ้านพลูหลวงนะฮะซึ่ง เนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ทั้งหมด
ครับผม
ตั้งแต่ พระเจ้าเอกทัตลงมาพระพันวษาจนพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งหมดขุนนางข้าราชการรวมไปถึงตัวละครเอกสำคัญที่จะเป็น วีรบุรุษของชาติไทยก็คือพระเจ้าตากสินกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ครับ ครับผม
มหาราชซึ่งมีพระองค์จริงอยู่ทั้งสิ้นนี่นะฮะ
ครับผม
กับบรรพบุรุษของสกุลบุญนาคเหล่านี้นะฮะ
ครับ
ก็จะต้องมีการศึกษาตั้งแต่เรื่องของเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่างๆนะฮะในสมัยอยุธยาตอนปลายนะฮะซึ่งเทียบเคียงได้จากสมัยอยุธยากรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือภาพจิตรกรรมฝาผนังบันทึกจดหมายเหตุอะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาโดยละเอียดนะฮะ
ครับ ครับ นี่
ครับผม
นี่นะครับแล้วในส่วนของ นอกพระราชวังนี้ก็ต้องมีการ research
ใช่ครับครับ
มากมายไหมครับ
ก็ research ครับคือตามกลุ่มประเทศที่เข้ามาอยู่ในอยุธยาในตอนนั้นนะครับก็จะมีทางฝั่งฝรั่งก็จะอยู่ในยุคบาโรกนะครับก็จะเสื้อผ้าก็จะหรูหราอย่างนั้นนะฮะ
ครับผม ครับ หรูหราหน่อยนะฮะ
แล้วก็อย่างสมมุติของญี่ปุ่นมันก็จะเป็นเอโดะคือมันต้องมีการเทียบยุคกันนะครับเพื่อให้เกิดความสมจริงในเรื่องครับ
ครับผม ความสมจริง สำคัญมากๆนะเพราะว่าเราทำเหมือนเป็นละครที่แบบ
ค่ะ
period แล้วแบบอยู่ในช่วงยุคช่วงหนึ่งนะฮะ
ค่ะแต่จริงๆแล้วคือเบสมันคือเอาความเป็นจริงอะนะคะแล้วก็เราต้องใส่ดีไซน์เข้าไปด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
หรือคุมโทนสีให้มันอยู่ในกรุ๊ปของมันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างตัวอย่างที่เราได้เห็นด้านหลังนี้ที่นำมาเป็นตัวอย่างให้เราได้ชมกัน
ค่ะ
ครับ
พอจะเล่าได้ไหมครับว่าแต่ละชุดนี่มีความพิเศษอย่างไรแล้วแบบเป็นตัวละครอะไรในเรื่องนะครับ
ครับก็ในส่วนฝั่งนี้นะครับก็
ของตุ้ย
ครับผม
เป็นฝั่งพม่าครับ
ครับ
ครับก็จะเป็นชุดที่หนึ่งอยู่ด้านหลังผมเนี่ยครับก็จะเป็นชุดออกรบของกษัตริย์นะครับ
ครับ อ๋อครับ
พระเจ้าอลองพญานะครับ
อืม
ก็จะเป็นการแสดงสัญญานุภาพคือจริงๆการแต่งกายมันก็เป็นการบ่งบอกถึง สถานภาพทางสังคมเหมือนกันนะครับคือการยกทัพมาเนี่ยก็จะตีรันฟันแทงแหละแต่ว่าก็ต้องเดรสให้สวยงามใช่ครับ
ครับ ก็ต้องดูยิ่งใหญ่อย่างนี้ใช่ไหมครับสมเกียรติอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับเป็นการแสดงสัญญานุภาพของฝั่งพม่าที่เข้ามาแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็พอสุดท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าความยิ่งใหญ่ตรงนั้นมันจะไม่เหลืออะไรเลยถ้ามันไม่มีความสามัคคีแล้วก็มีแต่ความสูญเสียนะครับจากการสงครามครับ
ครับผม อ๋อนะครับแล้ว2ชุดถัดไป
อ๋อที่นี่นะฮะ
ไก่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็จะเป็น เดี๋ยวผมยืนดีครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับ
<laughs> ไม่ถนัดนะฮะชุดนี้ก็จะเป็นชุดของพระเจ้าเอกทัตหรือพระมหากษัตริย์นะฮะทรงเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะฮะก็จะฉลองพระองค์ครุยด้านนอกนะฮะด้านในก็จะเป็น
ครับผม ครับ
ฉลองพระองค์ที่เรียกว่าฉลองพระองค์ เสื้ออย่างเทศนะฮะก็คือซ้อนกันแล้วก็นุ่งผ้าแล้วก็คาดบั้นพระองค์นะฮะและสวมกองคอส่วนนี้จะเป็นสตรีและสำนักนะฮะก็จะนุ่งผ้ายกแล้วก็ห่มสะพักนะฮะแล้วก็ใส่เครื่องประดับนะฮะ
ครับ ครับ อ๋อนะครับ
ส่วนนู้นก็จะเป็น เครื่องที่เรียกว่าเครื่องราชอิสริยยศที่เรียกว่าศิลาภรณ์ต่างๆนะฮะตั้งแต่พระมหาพิชัยมงกุฎมาจนถึงพระมาลาล้อมพอกนะฮะแล้วก็หมวกทรงประพาสอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม นี่นะครับ
ก็จำลองมาจากของจริงนะ
จำลองมาจากของจริง
ใช่ครับผม
นี่นะครับแล้วมันมีความท้าทายอะไรบ้างในการทำงานครั้งนี้ครับมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ทางไหนก็เอาผมก่อนก็แล้วกัน
ได้ครับอาจารย์ได้เลยครับ
<laughs> คือปัญหาคือมันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของหนังที่จะย้อนอดีตและต้องการรายละเอียดของงานคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผ้าที่จะต้องใกล้เคียงกับที่บันทึกไว้ในพงศาวดารจริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นผ้าเข้มขาบผ้าอัตลักษณ์ผ้าลายอย่างพวกนี้
ครับ อ๋อครับผม ครับ
เราต้องสั่งมาใหม่
อ๋อเป็นของใหม่ทั้งหมด
สั่งมาใหม่ซึ่งสั่งมาใหม่จากต่าง
แต่พิมพ์ลายโบราณ
พิมพ์ลายโบราณ
พิมพ์ลายโบราณ
ค่ะ
อ๋อครับผม
นะฮะ คือลายไหนไม่มีเราก็พิมพ์ถ้าลายไหนมีก็สั่งจากต่างประเทศ
อ๋อครับ
ถ้าส่วนใหญ่เราก็จะสั่งจากอินเดียเพราะว่าในอยุธยาเราสั่งผ้าจากอินเดียเป็นส่วนใหญ่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคืองานช่างที่ทำศิลาภรณ์เหล่านี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะ ไม่มีช่างน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีน้อยมากแล้วก็หาช่างยากน้อยแล้วนะฮะแล้วก็ดีว่าเราได้ช่างแล้วก็เวลาทำงานค่อนข้างนานแล้วต้องออกแบบดีไซน์บางทีรื้อหลายหนนะฮะ
เหลือน้อยแล้ว อืม ครับผม
อืม
อืม
อันนี้ปรับแก้หลายครั้งนะฮะกว่าจะได้ทรงได้ส่วนอย่างเงี้ยฮะเพราะมันจะต้องทำงานที่ว่างานสลักดุลฝังอัญมณีแล้วก็ลงยาสีด้วยนะฮะแบบงานโบราณทั้งหมดคือถ้าใช้ทองคำจริงทำก็เหมือนงานเครื่องทรงจริงแต่ว่าเราใช้พวกทองแดงหรือเงินแทนนะฮะครับ
ครับ ครับ อ๋อนะแต่คือวิธีการทำต่างๆก็คืออิงจากของจริง
เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งหมด
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือ ให้ความเรียกว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความสมจริงมากๆในโปร
ใช่ครับ
ค่ะ
เจกต์นี้
ผม
นะผมถามเลยครับว่าถ้าเป็นชุดนั้นชุดที่เป็นห่มสบายนี่ใครใส่ในเรื่อง
พี่นกสินใจฮะ
พี่นกสินใจ
จะเป็นตัวดำเนินเรื่องหลักด้วยนะฮะ
ดำเนินเรื่องหลักเลยใช่
อืม
ดำเนินเรื่องหลักในเรื่องด้วยนะครับคือเรื่องเนี้ย
ไหมครับ
หม่อมน้อยเนี่ยต้องการที่จะแทนว่า พระมหากษัตริย์เนี่ยพระเจ้าเอกทัตเนี่ยท่านไม่ได้อ่อนแอ
ครับ
พม่าก็บันทึกหรือหลักฐานต่างชาติบันทึกว่าท่านเข้มแข็งมากป้องกันพระนครศรีอยุธยาได้ถึงปี12เดือน ปีหนึ่งกับอีก2เดือน
ครับผม
นะฮะแล้วก็แทน ของคนในราชสำนักยุคนั้นที่ว่า จะมีความระส่ำระสายหรือมีจิตใจยังไงที่ต้องเป็นผู้นำคนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ก็จะแทนอารมณ์ ของตัวละครเหล่านี้เกิดขึ้นนะฮะ
นะครับ นะครับนี่เราก็ได้เห็นถึงความแบบวิจิตรสวยงามของในส่วนของ costume แล้วอยากจะถามถึงความรู้สึกกับการได้ร่วมงานกับหม่อมน้อยเองนะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครูตุ้ยก่อนก็ได้นะครับ
ครับก็ในส่วนตัวผมเองครับจริงๆก็ติดตามงานหม่อมหลายชิ้นนะครับแล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ร่วมงานนะครับอันนี้ก็เป็นความปลื้มใจที่ได้ร่วมงานกับหม่อมเพราะว่า
ครับ ครับ
เราเรียนหนังเรียนละครเราก็ดูจากผลงานของผู้กำกับท่านนี้นะครับแล้วก็พอได้ร่วมงานก็เหมือนท่านเป็นครูครับ
ครับผม
ก็ให้แง่คิดแล้วก็ให้ความรู้หลายอย่างในขณะที่ทำงานไปด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็ได้ทีมงานแบบอย่างพี่หว่าวอย่างเงี้ยครับก็ ช่วยดูเรื่องโทนสีเรื่องคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเราก็อาจจะถนัดในเรื่องการผลิตแต่ว่าในเรื่องของมุมมองหรือว่าในเรื่องของการตีความเนี่ยก็ได้พี่ๆแล้วก็ทีมงานช่วยกันหลายฝ่ายเพราะเราคุยกันเยอะมากนะครับครับ
นะครับแล้วทางคุณเหวาเองล่ะครับ
แต่ว่าเคยทำงานกับหม่อมน้อยอยู่แล้วค่ะค่ะก็เลยจะค่อนข้างที่จะรู้ว่าพี่น้อยต้องการอะไรอะไรเงี้ยคือเสื้อผ้าบางชุดเนี่ยบางทีพี่น้อยเขาก็อยากได้แบบนี้เขาก็จะวาดออกมาให้เราเลยว่าเขาต้องการประมาณนี้เราก็เอาคอนเซปต์เขาเนี่ยไปต่อยอดอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับ ครับ
เราค่อยกลับมาขายเขาอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อืมนะครับแล้วทางครูไก่เองล่ะครับ
ค่ะ
ก็ดีใจนะฮะเหมือนครูตุ้ยอ่ะคือเราชมงานหม่อมน้อยมาตั้งแต่เป็นเด็ก
ครับผม
นะฮะแล้วก็ ชอบผลงานหม่อมน้อยนะฮะในเรื่องของความละเมียดละไมรายละเอียดของหนังของละครครั้งนี้ได้ทำงานครั้งแรกด้วยเหมือนได้เข้าโรงเรียนนะ
ค่ะ อืม
ครับผม
ฮะเหมือนคือได้สอนมุมมองของการทำหนังทำละครด้วยได้พี่เหวามาช่วยการตีความพี่เหวามาช่วยดูรายละเอียดเพราะเราไม่เคยทำละครทีวีมาบ้างอย่างพิศวาสผมทำแค่ชุด2ชุดแล้วก็ส่งดีไซน์แล้วก็ทำให้
การตีความอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ครับผม
ฝ่ายที่เขารับผิดชอบเสื้อผ้าเขาก็จัดการไปทำเลยเราไม่ได้ลงไปในรายละเอียดเลย
อืม
ครับผม
นะฮะแต่ว่าครั้งนี้พี่บอกก็จะดูว่าอุ๊ยอันนี้ได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เราก็จะมาผลิตออกมาตามที่ผู้กำกับต้องการนะแล้วเราก็
ต้องประชุมกันค่ะ
นำเสนอด้วยต้องประชุมกันว่า
อืม
ค่ะ
อย่างนี้นะฮะว่าสเก็ตบ้างถกเถียงกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ครับ
ก็ลงตัวออกมาได้ลงตัวฮะ
นะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของแต่ละท่าน
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับทีนี้อยากจะให้ทางแต่ละท่านหรือเป็นตัวแทนก็ได้นะครับฝาก ภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชม
ครูไก่ ครูไก่ค่ะ
นะครับ
ครับผมก็ ขอเป็นตัวแทนนะฮะของทีมงานทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เรา3คนนี่นะฮะเบื้องหลังเนี่ยอีกหลายร้อยชีวิตนะเกือบพัน
ค่ะ
ครับ
ด้วยซะ
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นพันก็เป็นพันได้ทั้งตัวประกอบนะฮะ
อืม
ก็จะขอฝากว่าภาพยนตร์ชุดนี้จะเป็นภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ในปีนี้มากนะฮะก็คือภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องราว
ครับ
นะฮะเรื่องราวของเนื้อเรื่องเองที่หม่อมน้อยเนี่ยเขียนขึ้นมาใหม่
อืม
จากเกร็ดพงศาวดารเดิมนะฮะ ความสนุกสนานเนี่ย มีอยู่แล้ว ภาพสวยมากนะฮะ
อืมแสง
แสงสวยมากนะฮะคอสตูมเสื้อผ้าทุกองค์ประกอบนี่สวยมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็รายละเอียดของฉากต่างๆเนี่ยถือว่าคุ้มค่าแล้วก็เป็นภาพยนตร์ทางโทรทัศน์เนี่ยที่เป็นเรื่องที่ลงทุนอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งลงทุนแรงกายแรงใจภูมิปัญญาลงทุนทรัพย์ทั้งหลายเนี่ยถือว่าปลายปีนี้นะครับวันที่5ธันวาคมเนี่ยได้ชมแน่ๆครับภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องศรีอโยธยาครับ
ค่ะ
นี่นะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมเลยนะครับห้ามพลาดเลยสำหรับภาพยนตร์ซีรีส์อิงประวัติศาสตร์เรื่องนี้ศรีอโยธยานะครับย้ำอีกครั้ง 5 ธันวาคมปลายปีนี้ได้ชมกันแน่นอนทาง True for You นะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราทั้งหมดแล้วนะครับสวัสดีครับ